ทำไมไม่กลับบ้านกลับบ้านเถอะครับมาปั่นจักรยานทำไมครับทำไมไม่กลับบ้าน งดออกกำลังกายเถอะครับออกมาข้างนอกมันเสี่ยงจะออกมาปั่นจักรยานทำไม เลิกออกกำลังกายสักวันจะตายไหมมีปัญหาจอดรถมาต่อยกับกูก็ได้ พวกมึงไม่สบายเหรอ กลับบ้าน มึงป่วยกันหรือยังไง มึงบ้าหรือเปล่าปั่นจักรยานหาพ่อเหรอตอนนี้ไอชิบหาย ควยจริงๆเนี่ย ไอพวกไร้จิตสำนึกไอมันสมองหมอยเนี่ยไอชิบหาย
อันนี้เขาจะจำลองว่าสมมติว่าถ้าเจอแล้วจะปฏิบัติยังไง
ได้ เดี๋ยวเราจะไปฉีดก่อน
เดี๋ยวเขาใช้คนของเราเป็นตัวจำลองว่าสมมติว่าเจอว่าให้
เอาได้ เอาเลยเอาเลย ผมนำเรียนเนี่ยฮะ พวกมึงปั่นจักรยานหาป้ามึงเหรอ ตอนนี้มึงยังเงียบจะออกกำลังกายอีกเหรอ มึงไม่สบายกันเหรอ มึงป่วยกันหรือยังไง ไอ้เหี้ย มากันสามกูท้าลงมาต่อยมึงจอดจักรยานก็ไม่ลงมาต่อยกับกูไอ้เหี้ยมึงป่วยกันหรือเปล่าเนี่ย จะออกมาทำไมฮะออกมาวิ่งออกมาออกกำลังกาย พวกมึงไม่สบายกันหรือเปล่าเขาจะตายกันหมดประเทศแล้วไอ้เหี้ย พ่องตาย เย็ดแม่ ไอ้เหี้ย คุย เดี๋ยวมาอีกกูจะถีบให้ตกจักรยานเลยไอ้ห่า เจ้าหน้าที่เขาก็เหนื่อย พวกมึงยังมาออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานรอบเกาะอีกพวกมึงป่วยกันหรือเปล่า ไอ้เหี้ย มึงรู้ไหมเป็นโควิดรักษาไม่ทันมันก็ตาย มึงตายคนเดียวไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ย มึงไปหาป่ายางไปตายในกลางป่ายางเลยไหม คุยแต่มึงมาปั่นจักรยานเหี้ยอะไรในเมืองเนี่ย มันก็มารับมีโอกาสแพร่เชื้อแล้วก็รับเชื้อมึงมั่นใจว่ามึงรอดไอ้เปรต เดี๋ยวกูเห็นใครปั่นจักรยานเข้าด่านเดี๋ยวกูใช้ตำรวจแม่งขอดูใบขับขี่จักรยานเลยนะเขายังไม่ยกเลิกประกาศนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะมึงไม่มีกูให้เขาจับปรับแม่งนี้เลย ยึดจักรยานให้หมดเลยไอ้เหี้ย คุย กูเหนื่อยแล้วนะ เจ้าหน้าที่เป็นร้อยยืนอยู่เนี้ยเตรียมความพร้อมจะตายกันอยู่แล้วเนี่ย ถามว่าไม่มีใครกลัวเหรอ มึงให้แม่งกลัวกันทุกคนกูก็กลัว กลัว สู้กับคนไม่ยากหรอกสู้กับเชื้อโรคมึงจะเอาอะไรไปสู้กับมันล่ะไอ้เหี้ยถ้าไม่ป้องกันตัว โอ้ยตาย คนเหนื่อยกันไม่รู้จะเดือดยังไงทุกคนช่วยกัน